ช่องส่องผี วันที่ 9 เดือน 9 นี้พบกับ
EP นี้นะครับเราเดินทางออกจากกรุงเทพครับเพื่อมาพิสูจน์ตำนานหงส์ยักษ์เขาบอกว่าหงส์ยักษ์มีความเฮี้ยนขนาดที่ว่าบินได้
อาถรรพ์หงส์ยักษ์เมืองทับสะแก
แล้วกลับมาในตอนเช้าพร้อมกับคราบเลือดที่อยู่ที่ปากหงส์
เรื่องเล่าที่เราต้องมาส่องพิสูจน์
บางตำนานก็บอกว่าหงส์นี้เฮี้ยนมากที่บินออกไปเพราะว่าไปตามหาลูก
ตรงนี้คือพญาหงส์ทองค่ะพี่ท่านยืนอยู่
โอ้ยอยากเห็นน่ะ
พี่เจนต้องแพนขึ้นอ่ะเพราะว่าท่านสูงนะ
อุ้ย
ร่วมพิสูจน์อาถรรพ์พร้อมกันในช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก โอ้เจ้าหงฟ้าเอ๋ยโสพี อยากจะบอก FC ต้องดูให้ดีอาถรรพ์หงส์ ว่าสั้น